ครับนี่ครับเวลาที่ เราจะทำการ ติดตั้งสายไฟฟ้าหรือว่าติดตั้งแหลกไฟฟ้านะครับ เราควรที่จะเว้น ระยะแหลกนะครับ ไว้ให้ ทางเจ้าหน้าที่นะครับอีกแหลกหนึ่งนะครับ ก็คือ เผื่อการรองรับ การขยายสายไฟฟ้ามานะครับผม สำหรับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่พักอาศัยนะครับเพราะว่า เดิมมันอาจจะเป็น มาคู่เดียวนะครับผมก็คือลายนิวตันแต่ว่าเราก็รองรับไว้โดยการที่เราเว้นช่องแหลกไว้ช่องหนึ่งนะครับเราจะไม่ ไปติดแหลกเข้าบ้านเรือนนะครับโดยที่อาจจะเป็น แหลกตรงนี้นะครับ เราจะเว้นไว้ช่วงหนึ่งนะครับเราก็จะมาติด ช่วงล่างนะครับช่วงประมาณนี้นะครับ เพื่อ รองรับการขยายของสายไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำ แบบนี้ครับเพื่อที่จะได้ เป็นระเบียบนะครับในการเดินไฟเข้าบ้านเรือนหรือที่พักอาศัยนะครับอันนี้ก็มาทำไฟให้เขานะครับเราก็ มาถ่ายทำคลิปนะครับ ก็บางช่วงก็อาจจะ ถ่ายวิดีโอแล้วก็ไปบรรยายทีหลังใส่บรรยายใส่เสียงทีหลังนะครับแต่ว่า ลักษณะนี้นะครับ เราไม่ควรที่จะติดแหลก ด้านบนนะครับเวลาที่จะโยงเข้าบ้านเรือนที่พักอาศัยนะครับ เราควรที่จะเว้นไว้ให้ทางเจ้าหน้าที่เขาแหลกหนึ่งนะครับผม แล้วก็มาติด ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะดึงเข้ากับที่พักอาศัยนะครับผม